ปีนิดๆใช่ไหม สมมติว่าถ้ามัน5 ปีหรือ7 ปี
ครับ
พี่เอกลองนึกเล่นง่ายๆนะโป
ครับ
เวลาเราเดินทำงานใต้โคน
อ่า
ให้มันเดินโดยที่ไม่ต้องแบบ
อ่าครับครับ
ก้ม
เอาแค่นี้พอ
ครับครับ
concept เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมพอมือวางถึงปุ๊บ ข้างบนให้มันเหลือสัก6 กิ่ง
ครับ
เยอะแล้ว
ครับ
นะครับมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าพอทุเรียนมันโตเสร็จแล้วเราเวลาเราเดินเข้าทำงานใต้โคนเนี่ย ตัดหญ้าเราก็ต้องก้มต้องหลีกกิ่งต้องอะไรแบบนี้
ครับ
อันนั้นคือผิด
ทำงานยาก
ทำงานยากพอทำงานยากหนึ่งเอาก่อนเลยอะไร เวลาทำงานในแปลงเพิ่มขึ้น และมันก็จะตามมาอีกอย่างนึงคือทำไม่ทันทีนี้มันก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งที่ว่าอาจารย์ผมทำไม่ทันทีนี้ทำไม่ทันคือ1ต้นแทนที่จะใช้เวลา5 นาทีต้องใช้เป็น7 หรือ8 นาทีเพราะต้องมาเดินหลบกิ่งเวียนโคนอยู่แบบเนี้ย มันจะเป็นอย่างนั้น และนี่พี่เอกไม่ได้ปลูกน้อยนะ
ครับ
หลายต้นมากกี่ต้นพี่
200อะครับ
ใช่ไหม